พามาเดินตลาดเก่าเยาวราชครับ ครับก็ขายทุเรียนนะครับขายผลไม้นะครับ ก็ขายทุเรียนนะครับนะครับ กำลังเดินเข้าไปนะครับ ตลาดเก่าเยาวราชครับ อืมนะคนก็เยอะนะครับ คนเยอะจริงๆครับ เดินเข้าไปด้านในนะครับ เดินเข้ามาด้านในแล้วครับจากถนนเยาวราชครับ เขตสัมพันธวงศ์ครับ อือหือกุ้งนะครับ นะ กุ้งตัวโตๆนะครับ สองพันสามพันนะครับ โทษนะครับ คนเยอะนะครับ โอ้มีแต่นักท่องเที่ยวเยอะครับ ก็ ทุเรียนครับ ร้านขาย ถั่วขายข้าวโพดครับ เยอะนะ นี่ก็จะเป็นร้านทุเรียนอีกนะนะสี่ร้อยสามร้อยนะครับ เจ็ดร้อยนะครับ คนเยอะนะครับ ร้าน ร้านหมูย่างนะครับไก่ย่างครับ ปลาทอดปลาเผานะครับ คนเยอะครับ นักท่องเที่ยวเยอะครับ จะเดินออกไปละคนเยอะ ด้านล่างก็จะเป็นศาลนะครับ ร้านหมูปิ้งนะครับ ไม้ละสิบบาทไม่แพงนะครับข้าวเหนียวห้าบาท เดินออกไปแล้วครับ ร้านหมู โทษนะครับ คนนะ กำลังเดินออกไปครับ ไม่ไหวคนเยอะครับ เดินลำบากด้วย นักท่องเที่ยวนะ ตัวสูงนะครับ ตัวสูงมากครับ คนเดินเข้าเดินออกครับ โอ้โหนะฮะดูอีกทีนึงครับ นี่ครับ ตลาดเก่าเยาวราชครับ เดินออกมาครับ นะฮะ ถึงแล้วครับเยาวราชครับ ด้านนอกคนก็เยอะนะ โอ้ยนะ คนกำลังมานะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ